โดนน้องปลวกมาบุก ราคาก็ เด็กๆ แล้วมันดันมาเกิดกับแบบไม้แผงนี้อ่ะ เศร้ามาก พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะคะ รีโนเวทผนังอันนี้ใหม่เลยละกัน before and after จะเป็นยังไง พ่อบอกว่าเร็วและดีและไม่มีปลวกค่ะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันว่าเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคนหลังบ้านพลอย อี พี นี้งานเข้าสุดๆ ตอนนี้คือแบบเศร้ามาก เพราะว่าผนังเนี้ยโดนปลวกจ้ะ โดนน้องปลวกมาบุก คือแบบ น้ำตาจะไหลไม่รู้จะบอกว่ายังไงเลย คือแบบอันเนี้ยเราก็ให้ช่างเข้ามาก็แล้วพยายามก็แล้ว คือช่างเขาก็มาติดตั้งไอ้ตัวนี้ที่เป็นเหมือนตัวล่อล่อปลวกให้ปลวกมากินอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะแก้เรื่องปลวก อันเนี้ยพลอยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ น่าจะความชื้นด้วย เนื่องจากว่ามันติดกับครัวเนอะ มันเลยทำให้แบบมีความชื้นจากในครัวออกมาที่ไม้นี้ด้วย ข้างในเนี่ยคือโดนปลวกกินจ้ะ แล้วก็แซดมากคือ ผนัง แบบนะ ราคาก็ เด็กๆ เจ็บปวดมากๆ เพราะว่า โอ้เศร้าอ่ะ <laughs> คือโดนปลวกบุกแล้วก็แบบพยายามจะแก้ เนี่ยตอนเนี้ยมันก็ลามมาเรื่อยๆ เห็นป่ะเนี่ย แล้วก็เสียดายไม้มากมากๆ เศร้ามากจริงๆที่แบบที่เป็นแบบนี้ แต่มันก็เกิดขึ้นอ่ะ แล้วมันดันมาเกิดกับแบบไม้แผงนี้อ่ะ เศร้ามาก ผนังนี้สวยมากเลยอยากบอก ถูกใจลายนี้มากจริงๆ สวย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 สิบเต็มสิบไม่หักเลยจ้า สวยมาก จนสุดท้ายก็ตัดสินใจแล้วว่า อืม ยอม เนี่ย น้องจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะ เราจะต้องเอาน้องออกแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นวัสดุที่ จบเรื่องปลวกเลย ปลวกชอบกินไม้ใช่ไหม ฉันจะเอาแบบที่เธอกินไม่ได้ <laughs> จะแบบไม่เอาแล้ว เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นอีกแบบเนี้ยเนาะ คนที่ทำบ้านไม้น่าจะหัวอกเดียวกัน อ่ะ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจถึงเวลาว่าเดี๋ยวเราจะ เอาออกเปลี่ยน เปลี่ยนอีกแล้ว รีโนเวทอีกแล้ว ถึงเวลาที่เราต้อง เปลี่ยนผนังนี้ทั้งหมดนะคะ จะเปลี่ยนออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ ว่าจะเริ่ม แก้ตรงไหนก่อนดี แล้วก็ค่อยๆดูกันว่าจะสเต็ปต่อไปจะยังไงต่อ ทุกคนคือการเวลาผ่านไปนะคะ แล้วก็ผนังเนี่ยก็คือเราก็รื้อไม้ออกไปหมดแล้วนะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องปลวกจนจบ คือทำทุกวิถีทางทั้งพ่นเอยแล้วก็เรื่องแบบใช้เหยื่อล่อด้วยอะไรด้วยเนาะก็พยายามแก้ให้จบ แล้วเราก็เลยถือโอกาสแบบว่าพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะคะ ในการที่เราได้รีโนเวทผนังอันนี้ใหม่เลยละกัน แม่ก็เลยไปดีไซน์แบบมาใหม่เลยจ้ะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ กว่าจะ final แบบนะเธอ ฉันก็แบบใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วรอบนี้นะฉันก็จะทำผนังให้มันล้อกันไปเลยคือ ผนังนี้ไม่พอนะจ๊ะ ต่อมาด้วยผนังนี้เลยค่ะ เพราะว่าวัสดุที่เราเลือกเนี่ยเป็นไม้ของ เอส ซี จี นะคะ รุ่น Wood D อันนี้คือปังมากๆ คือพลอยไปดูมาแล้วว่าเขาอะเข้ามุมหรือว่าการติดตั้งการจบงานของเขาอะมันเนียบมากๆ คือถึงจะเป็นไม้เทียมนะ แต่ว่าลายไม้ digital printing เนี่ยเขาทำออกมาแบบดูเหมือนไม้จริงเลย ดูเป็นแบบไม้ธรรมชาติเลย ที่สำคัญคือมีสีให้เลือกเยอะ แม่ก็เลยเลือกแบบมีความสลับสีสลับลายนิดนึง ให้ดูมีกิมมิคมีอะไรนะจ๊ะ แล้วที่เราตัดสินใจเลือกว่าโอ้เป็นไม้เทียม เอส ซี จี แหละ เพราะว่ามันดูแลง่าย อันนี้คือที่สำคัญคือปลวกไม่กินแน่นอนนะจ๊ะ แล้วเขาก็ทนทานใช้งานได้ยาว คือจริงๆมันเหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกก็ได้ ภายในก็ได้ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้จ้ะ ตอนนี้หน้างานเราก็พร้อมแล้วที่จะเข้ามาติดตั้งกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาบอกว่าติดตั้งไวมาก คือมันจะมาเป็นระบบแบบคลิปล็อกเลยอะมาถึงก็คือปูปูปูติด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 ด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า before and after จะเป็นยังไงค่ะ
คือเหมือนสุดท้ายแล้วงานที่เราจบเนี่ยมันก็จะสวยงาม สวยงามเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มาอัปเดตงานรีโนเวทผนังกันนะคะ สวยไหม นี่ขนาดแบบว่ายังไม่ถึงครึ่งทางเนาะรู้สึกสวยแล้วอะเนี่ยเขาเขาเริ่มติดตั้งแล้วมาดูกันใกล้ๆ คือไม้อันเนี้ยของจริงสวยมาก คือดูแน่นหนาดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็สวยมากมาค่ะมาดูกัน อันนี้ก็คือมีความดีไซน์ในแบบด้วยเนาะก็เนี่ยแหละค่ะบริษัทวงหมึกนะคะพี่ตี้เขาทำดีมากเลย detail ไม้คือดีงามมากเลยอะไม่ยากใช่ไหมคะการปูไม้ของเรา
ติดตั้งไม่ยากเลยครับ ก็ประมาณ เท่าที่เห็นนี่ประมาณสักสามวันก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ยอีกสามวันก็จะเสร็จแล้วหรอคะ เร็วมากสามวันคือเราต้องเลาะมาตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ผนังนี้นะ ก็จะต้องเลาะตรงนี้ อย่างนี้ก็จะเสร็จเลยสามวันเท่านั้น พ่อว่าไงนะคะ สวยใช่ไหมคะ พ่อบอกว่าเร็วและดีและไม่มีปลวกค่ะ <laughs> อีกสามวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ กับผนังนี้ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหน
Three days later.
นี่ชิโน่ผนังเราเสร็จแล้วเห็นไหม
โอ้สวยมาก
สวยไหมลูก คือแบบชอบมากๆ ตอนที่เขาติดตั้งอ่ะ ทีมผู้รับเหมาก็ทำได้ดี คือเขาเก็บเข้ามุมเห็นไหมลูก แล้วก็มีปิดคิ้วให้ด้วย ก็จะเป็นการแบบเก็บลายได้สวยเลย เนี่ย ตัวเนี้ยรุ่น Wood D ของ เอส ซี จี คือแบบเป็นผนังภายในก็ได้ ภายนอกก็ได้ ถ้าอยู่ภายนอกนะ เขาทนทานแบบรังสี ยู วี อะไรอย่างงี้ด้วย ใช้ได้นานยาวจนลูกเป็นหนุ่มเลย ที่สำคัญคือปลวกไม่กินค่ะ แล้วตอนนี้พอเราแบบทำให้ล้อกันไปฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ย มันก็เป็นก้อนเดียวกันดูสวยเนาะ คือตัวเนี้ยหม่ามีจะติดเป็นผนังแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะ อย่างอันเนี้ยเราทำเป็นผนังแบบนี้ใช่ไหม จะติดฝ้าเพดานให้เป็นแนวบนแนว top ก็ได้ แล้วพอเราดีไซน์ให้เป็นลายแบบลายทะแยงอย่างเงี้ยเขาก็สามารถตัดไม้ให้มันเข้ารูปเข้ามุม ล็อกการติดตั้งด้วยการใส่คลิปล็อกเนาะ ก็ติดตั้งง่ายๆเลย แป๊บเดียวก็คือเสกผนังให้เราสวยมากๆเลย เอส ซี จี Wood D นะคะ ยังไงแนะนำเลย ถ้าใครอยากจะได้ผนังสวยๆแบบบ้านพลอยก็ลองลองเข้าไปดูได้ ตัวเนี้ยเราเลือกแล้วเราคิดว่าเหมาะเหมาะเลยแล้วก็ยาวๆไป ไม่ต้องกังวลเรื่องปลวกอีกต่อไป อันนี้พอเสร็จแล้วแบบ ปลื้มปริ่มค่ะ อิ่มใจมากดู ดูสวยกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย แล้วที่สำคัญคือมันไม่แพง ราคาสมเหตุสมผลเลย อันเนี้ยเป็น choice ที่ทุกคนเลือกใช้ได้นะพลอยว่ายิ่งภายนอกยิ่งเหมาะ มันทนทานแล้วก็ใช้ได้ทั้งภายในภายนอกนะคะ ลองดูสวยจริงๆ ถูกใจเลย สวยกว่าที่ฉันคิดไว้ คือพอเราทำเป็นแบบผนังลายไม้อะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกอบอุ่นกว่า รู้สึกอลังการ รู้สึกดูดีกว่าเราใช้แบบทาสีธรรมดา หรือว่าเป็นวอลเปเปอร์เนาะ อย่างผนังที่เราอยากจะโชว์แบบเนี้ยก็อย่างนี้เลย สวยงามอลังการจริงๆ ถูกอกถูกใจเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วกับการรีโนเวทผนังนี้นะคะ ก็ได้แก้ไขปัญหา เรื่องไม้โดนปลวกกินเอ่ยอะไรเอ่ยหวังว่ารอบเนี้ยจะจบ แต่ว่าการรีโนเวทก็ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอติดตามตอนนี้ข้างบนก็กำลังทำอยู่ จะทำอะไรอะไรยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันได้ ใครที่กำลังทำบ้านนะคะกำลังรีโนเวทหรือทำอะไรก็คอมเมนต์มาถามมาพูดคุยกันได้นะ นี่ก็แบบทำแล้วมันก็ทำไปเรื่อยๆจริงๆอะตรงพอมีบ้านอะเนาะตรงไหนก็ต้องต่อเติมก็ต้องซ่อมแซมอย่างอันเนี้ยก็คือเป็นงานซ่อม แต่ไหนๆจะซ่อมแล้วก็อยากจะทำให้ดี ก็จบออกมาแบบนี้ก็ถือว่าเนียบสวยถูกใจ ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้มามีมามีชิจัน ครอบครัวเรา happy ไปไหนก็ไปด้วยกัน Welcome to the show oh oh แล้วคุณน่ะพร้อมหรือเปล่าไม่ได้โมโมโม Ready set go.